Are you sure you want to do that?
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บ
สวัสดีค่ะ แซ่บ เวอ
เวอร์นะฮะ
ร์หนึ่งในรายการของ Dome Channel
สถานีโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน
รายการที่จะเปิดเผยคำตอบของคำถามที่คุณสงสัยและค้างคาใจ
แต่ไม่กล้าถามไปตรงๆนะครับ ก็พบคำตอบได้ในรายการแซ่บเวอ
แซ่บ เวอร์อยู่กับโยค่ะ
ร์ แล้วก็เนครับผม
แก เครียดอ่ะ โอ้
เฮ้ยโยเป็นไรอ่ะ
ก็แบบ
ไม่สบายหรือเปล่า
คือเราเป็นไข้ใจอะแก
<laughs> เป็นไข้ใจ
เธอไปแอบชอบผู้ชายคนนึงเว้ยแล้วแบบ เราไม่กล้าบอกเขาไปตรงๆอะแม้แต่หน้าเขายังไม่กล้ามองเลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
สร้างขนาดนี้มีหน้าล่ะ ถึงไม่กล้าสบตาผมเลยอ่ะ
นัด นัดไม่ใช่แกนัดพิธีกรอีกคนนึงอะค่ะพิธีกรเทปสองไง
นั ดเป็นใครนะ นัดเป็นใครครับ
นัดไงที่แบบฮอตๆเลยอะ นัด
นัดเป็นใครครับใครคือนัดใครเป็นคนนัด
นัด
เป็นใคร
หุยแก หืมไม่รู้จักนัดได้ไงนัดนะเขาทั้งฮอตเขาหล่อเขาล่ำเขาเป็นสุภาพบุรุษโอ้ยแก ฉันแบบพูดถึงเขาแล้วแบบโอ้ยฉันเพ้อมาโอ้ย คิดถึงเลย
นัดตกลงนัดเป็นใครวะเนี่ย โหแค่นี้เองถ้าชอบถ้าคลั่งขนาดนี้เข้าไปจีบก่อนเลยดิ
หุยก็แหมเราเป็นผู้หญิงเราต้องเรียบร้อยใช่ไหมไปจีบเขาก่อนดูไม่ดี
ใครจะไปรู้อ่ะถ้าเกิดเข้าไปอาจจะไม่แน่นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเปล่าว่าผู้ชายสมัยนี้เขาคิดยังไงกับผู้หญิงที่เข้าไปจีบก่อนได้ป่ะ
Okay.
โอเคฮะไปดูกันเดี๋ยวครับผมไปเลยครับ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แค่คณะสังคมสงเคราะห์ครับ
คิดยังไงกับสมัยนี้ที่ผู้หญิงเข้ามาจีบผู้ชายก่อนคะ
เป็นอะไรที่ยอมรับได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับก็ดีแต่ปัจจุบันนี้ผู้ชายก็ยังมีอายๆบ้าง
ต้องดูหน้าตาครับถ้าหน้าตาดีก็รับได้ครับถ้าหน้าตาไม่ดีก็ไม่รับครับ
รับได้ครับสิ่งที่ดีครับ โอ้ยังไม่มีแฟนเลยครับ
เพราะยังไม่มีแฟน
เรียนมา4 ปีไม่มีแฟนเลยครับ
หาแฟนไม่ได้
รับได้ครับ ผมชอบพีท I'm scrub SIRT
And what do you think about the girl who come to propose you first?
Oh, it's okay.
If you can give three words or tell her three words, what do you gonna say to her?
I asked how is she?
Like, how are you?
การเรียนที่ปี2ครับ รับไม่ได้ไม่งามเลยครับ
ถ้าขอสามคำให้ผู้หญิงที่แบบเขาเลิศกับเขาเดินเข้ามาหาเราเลยอะ
มีแฟนแล้ว
คนดีครับรักแฟน
ครับ
ผมชื่อกันครับวิศวะคอมปี2
ชื่อภูมิครับวิศวะคอมปี2ฮะ
เก้าอี้วิศวะคอมปี2ครับชอบเลยครับ
ชอบครับชอบมากฮะ
ก็ชอบเหมือนกันนะ
ทำไมถึงชอบอะครับ
นั่นสิ
ดีกว่าเข้าไปหาเองมีคนขี้อาย
จริงไหมเนี่ย
จริง
หาเองยากครับหน้าตาระดับนี้ ครับ
เดี๋ยวผมว่าพี่ก็หล่อ
ครับก็ขอบคุณด้วยนั้นก็ขอตายแต่ว่าแบบก็ขี้อายนิดหน่อย
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้มีเยอะแล้วไม่รู้ว่ามีแฟนหรือเปล่าไม่กล้าไปจีบ
ขอ3 คำให้ผู้หญิงที่เข้ามาจีบเราเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
จัดเลยไหม
แรดนะเชอ
ผมชอน SIIT ปี3ครับ
ผมเชาครับ SIT ปี1ครับ
ผมโบ้ครับ SI ปี3ครับ
รับได้ครับผมชอบมากเลยครับผมชอบให้ผู้หญิงเข้ามาจีบผมก่อนครับผมรู้สึกดีครับ
โอเคครับได้อยู่ครับ
พอดีผมเป็นคนแบบขี้เขินนะครับถ้าผู้หญิงเข้ามาจีบก่อนผมจะรู้สึกดีมากครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงเดินเข้ามาเนี่ยขอ3 คำบอกผู้หญิงคนนั้น
จีบผมเถอะ
ชื่อกองครับวิศวะปโทครับผมรับได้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 
ทำไมคะเนี่ย
ผมหน้าตาดีผมหน้าตาดีรับได้รับได้
คำพูดแล้ว
มึงเสร็จแน่
มึงเสร็จแน่ ระวังตัวนะครับระวังตัว พี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับชื่อเมง J4 ปี3ครับที่รับไม่ได้นะ
ที่รับไม่ได้
รับไม่ได้รับไม่ได้จริง
ทำไมอ่ะ
ที่ชอบผู้หญิงเรียบร้อยหน่อมแนมอ่ะน่ารักที่ควรโนเนะ
ตายละตกรอบ
ไม่ใช่โย
แล้วถ้าเกิดว่าให้สามคำกับผู้หญิงที่เข้ามาจีบพี่ครับให้เขาสามคำ
มาแรงๆเลย
เบาๆนะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อเทพครับ
ครับชื่อแป๊บครับ
อยากทราบว่าสมัยนี้นะคะการที่ผู้หญิงนะคะเดินเข้ามาจีบเราก่อนเนี่ยรับได้ไหมคะ
รับได้ครับเพราะว่าสบายดีครับมันง่ายดีไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะ
รับได้ฮะมันมีรับไม่ได้ด้วยฮะ
ทีนี้เรา ไปไม่เป็นเลยค่ะ
ชื่อมาร์คครับนิติปี4ฮะ
เจนนิติปี4ครับ
ก็โอเคนะผมว่าก็ไม่ได้แย่อะไรสมัยนี้เขาบอกผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายแล้วปะเขาต้องแสวงหาทรัพยากรที่ดี
คงเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเป็นเรื่องความเสมอภาคของบุคคลอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาเข้ามาเข้าใกล้เข้ามาเข้ามาจีบถ้าเราขอ3 คำให้ผู้หญิงคนนั้นที่เขาเดินเข้ามา
โอ้ ให้เจสก่อนได้ไหม
มาเลยมะ
มาเลยมา
มาเลยมา
ช่วยเชิญนะ
น้องกล้ามากครับ
จ๊อบวิทยาปี1ครับรับได้ครับผม
ทำไมรับได้ครับชอบแบบนี้ครับ
ก็ชอบแบบนี้ครับไม่ต้องบุกครับ
ไม่ต้องบุก
ครับผม
อยู่เฉยๆแล้วก็
ครับ
ลาบลอยมา
ครับผมมันเด็ดมากสวัสดีครับชื่อแหวารสารปี1ครับผม
เกิดว่ามีผู้หญิงคนนึงชอบแฮมมากๆเขาเดินเข้ามา
ตายแล้ว
จู่โจม เขาเข้ามาจีบ
ตายแล้ว
รับได้ปะ
ชอบครับชอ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 บ
ทำไมถึงชอบ
ทำไม
มีคนเข้ามาหามึงก็ไม่ชอบเหรอ คือปกตินี่เข้าไปหาเขานี่เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องยากมากแล้วถ้ามีคนเข้ามาหาเนี่ยเราจะไม่ไขว่คว้าไว้ได้ยังไง
ถ้าให้3 คำกับผู้หญิง3 คำว่าไง
ชอบมากๆ
ชื่อเฮง SIT ปี4ครับ
ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาหาพี่หลงพี่มากเขาอยากได้พี่เขาเข้ามาจีบพี่ รับได้ไหมคะ
ก็ผมว่าไม่ work อะครับ เพราะว่าแบบเป็นกุลสตรีก็ควรจะรักนวลสงวนตัวหน่อยนึง
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นสวยครับสวยครับ
นางฟ้าหลงเสน่ห์หนวดของพี่น่ารัก
สวย
มีแฟนละครับ
เท่พี่ก็เท่เลยให้สามคำกับผู้หญิงคนนั้น
ครับแรดดีครับ
แรดดีครับ
เม้งบัญชีปีหนึ่งครับ ต่อบัญชีปีหนึ่งครับ ได้ครับ
ได้
ก็ผู้ชายบางคนอาจจะไม่กล้าไปจีบผู้หญิงก่อนครับ
แล้วนี่กล้าจีบผู้หญิง
กล้ากล้า
กล้าเลยครับ
โอเคครับแล้ว
ครับก็ เขาถามว่าอะไรนะ
ได้ปะ
รับได้เรื่องของมึง
ช่างแม่ง
ก็กูหล่อ
ก็คุณหล่อ ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆวง scrub นะครับพี่บอลกับพี่เมื่อยนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนนึงสวยหรือไม่สวยก็ได้
สวยก่อนดีกว่า
เอาสวยละกันเนาะเดินเข้ามาจีบก่อนแบบเดินเดินมาทำให้ชนะตกปุ๊บเดินเข้ามาหยอดเลยรับได้ไหมคะเนี่ยอย่างนี้
หมายถึงเขาตั้งใจทำให้เราเห็นเลยใช่ป่ะ
ใช่แบบตั้งใจที่จะแบบเขาจะเอาอะ
เขาจะเอาเราเขาจะเอาเราไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะแล้วก็ยังไงดีวะพี่
ถ้าเกิดโดยคำถามถ้าเกิดว่าคำถามกว้างๆว่าถ้าผู้หญิงมาจีบก่อนเราว่าโอเคนะความเท่าเทียมแต่ว่าถ้าประมาณว่าจีบก่อนแต่โดยวิธีการแบบเดินผ่านหน้าแล้วของตกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าโดยถ้าวิธีการเข้าหาแล้วมันดูอะไรนะลุกเร้ารุนแรง
วิธีเขาอาจจะดูกล้าโลกไปหน่อยอาจจะน่ากลัว
ทำได้แต่ว่าอยู่ที่วิธีการเพื่อนกันคุยกันสนิทกันหรืออะไรก่อนแล้วค่อยๆแบบเพิ่มความสัมพันธ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ1 2 3แล้วแบบว่าถูกทุบหัวแล้วเขาทำอย่างเงี้ย
ไม่ได้
น่าจะโหดไป
ถ้าเราหน้าแบบ dome ก็จะเข้าใจได้นะ
ไม่แต่นี่ก็แบบนี่ก็หล่อนะ
ขอให้คนเนี่ยเขาคิดอย่างนี้กันแล้วนะก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ดูวิธีเข้ามา
ดูวิธี
สมมติเขาเนียนเข้ามาแบบที่พี่บอกเนี่ยคือพี่รับได้
ถ้าเนียนใช่ไหมมาเหมือน
เนียนหมายถึงวิธี
มาเหมือนคนปกติทั่วไป
ปกติทั่วไป
เราไม่รู้สึกใช่ไหมอ๋อถ้าพี่ทำได้
อย่างเช่นเหมือนมาคุยเล่น อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเพื่อนกันไปก่อน
ใช่ครับแบบเนียนเข้ามาแบบที่พี่บอลบอกไป
น่ารักดีก็น่ารักดี
ขอให้เป็นธรรมชาติแล้วกันขอให้เนียน
เอาเปล่าเอาเปล่า ก็อย่างนั้นก็ขอบคุณธรรมศาสตร์ก่อนละกันนะครับเพราะว่าก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ตั้งแต่เราเล่นแรกๆแล้วเราได้มาเล่นรับน้องหลายงานทั้งที่ท่าพระจันทร์ทั้งที่นี่ด้วยแล้วก็ หน้า ถ้าผมจำไม่ผิดมีอีกหลายๆที่ด้วยที่ธรรมศาสตร์จัดกิจกรรมที่อื่นด้วยเราก็ไปเล่นก็ขอบคุณมากเพราะว่าเอาจริงๆไอ้เพลงอย่างพวกเรามันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยๆใช่ใช่
น้อง
แล้วก็
ฝากเพลงแล้ว
ฝากเพลง
ก็หมายถึงว่าฝากเพลงของพวกเราไว้แล้วกัน มีโอกาสฟังก็ฟังร้องเพลงกันมีโอกาสดูคอนเสิร์ตก็มาสนุกกันฝากวงไว้แล้วกัน
ครับ
โหนี่เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะเนี่ยนึกว่าผู้ชายส่วนใหญ่เขาไม่ชอบผู้หญิงที่เริ่มก่อน
ก็ในยุคสมัยนี้นะครับมันอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วผู้หญิงกับผู้ชายเขาก็เท่าเทียมกันหมดแล้วฮะ
เอ๊ะแต่เราเริ่มอยากรู้แล้วแหละว่าผู้หญิงเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าผู้ชายเขารับได้
มันก็ต้องไปดูในช่วงนี้เลยครับผม
ไม่ทราบอะค่ะ ก็ตอนแรกนึกว่าแบบเพื่อนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่จะเข้าไปจีบผู้หญิงก่อน ผู้หญิงที่เข้ามาจีบก่อนจะดูแบบแรงอะค่ะ
อ้าวจริงเหรอไม่รู้เลยเนี่ย
ก็รู้มาตั้งนานแล้วนะ
จริงอะ
แบบสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้อะ
แต่เราแอบมีความรู้สึกไม่ดีว่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ผู้ชายปะ
มันก็ต้องเท่าเทียมกันนะ ผู้หญิงเราก็จีบได้อะไรอย่างนี้ถ้าเราชอบ ถ้าเกิดเรารอแล้วเขาไม่มาจีบสักทีอะ
เราต้องเป็นสตรีไทยนะ
ไม่สมัยนี้เราต้องลุกบ้างอะ
ผู้ชายสมัยนี้รับได้แล้วกับผู้หญิงที่เข้ามาจีบผู้ชายก่อน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ก็รู้นะสมัยใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผู้หญิงสมัยนี้ก็แบบ เข้าหาผู้ชายก่อนก็เป็นธรรมดาบางทีเพื่อนบางคนอะไรเงี้ยก็แบบ ก็มีแบบว่าเฮ้ยแกดูนั่นดีแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกรี๊ดกร๊าดกันเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผู้ชายก็น่าจะรับได้ด้วยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาป่ะ
รู้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ บางทีที่ผู้หญิงไปจีบก่อนเขาอาจกำลังจะหาผู้ชายดีๆก่อนก็ได้
ก็ไม่รู้อะค่ะว่าผู้ชายเขารับได้ คิดว่าแบบตัวเองถ้าเป็นผู้ชายอะก็คงรู้สึกแปลกๆถ้าผู้หญิงเข้าหาก่อนอะไร
ก็รู้มาบ้างว่าแบบผู้ชายบางคนก็ชอบที่แบบผู้หญิงมาจีบ บางทีก็แบบดูน่ารักดี แต่บางทีก็แบบมากไปบางส่วนก็น่าจะรับได้อะเนาะ
รู้ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติอะแบบว่าผู้หญิงก็มีสิทธิ์เลือกอะ
รู้ค่ะ ก็รู้มาบ้างเพราะว่าสมัยนี้ผู้หญิงก็มั่นใจขึ้น
ก็ผู้หญิงสมัยนี้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็แบบ ว่าถ้ามัวแต่รอเขามาจีบเราก็จะกลายเป็นคนที่ถูกเลือกเราก็ต้องเลือกเขาก่อน
ก็รู้ค่ะ สมัยนี้ถ้าจะแบบมารอแต่เขาฝ่ายเดียวก็คงไม่มีแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบผู้หญิงใช่แบบมีผู้ชายเข้ามาแย่งกันอยู่แล้วผู้หญิงแบบยังไม่พอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะค่ะปกติแล้วสังคมไทยมันควรจะแบบผู้หญิงควรจะอยู่เฉยๆหรือเปล่าเขาก็ควรจะเข้ามาหาเราก่อนดีทำไมเราต้องแบบไปไขว่คว้าดิ้นรนอะไรเงี้ยก็คือก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องแบบไปเป็น80%เยอะมากเลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะเข้ามาจีบผู้หญิงก่อน แล้วการที่ผู้หญิงเข้าไปจีบผู้ชายก่อนมันก็จะดูไม่ดีด้วย แล้วก็สังคมมันก็คงเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ แล้วเราก็รู้ไปแล้วนะคะว่าผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเขารู้เหมือนกันว่าผู้ชายเขารับได้การที่ผู้หญิงเข้าไปจีบเขาก่อน
นี่แหละครับ ยุคสมัยไม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เป็นยุคสมัยของที่ผู้ชายต้องยืนอยู่เฉยๆแล้วผู้หญิงต้องเข้ามาหา ถูกต้องแล้วครับ ผมเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
สรุปผลกันเลยดีกว่าค่ะ
ส่วนใหญ่ 87%รับได้ที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายเข้ามาจีบก่อน 13%รับไม่ได้
แล้ววันนี้นะครับเราได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าผู้ชายสมัยนี้เขารับได้กับการที่ผู้หญิงไปจีบก่อนนะครับผม
ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ความคิดเห็นที่เรานำเสนอไปนั้นมาจากคนบางกลุ่มเท่านั้นค่ะ แต่ละคนก็มีแต่ละความคิดเห็นนะคะ
แล้วหากคุณมีคำถามที่ยังค้างคาใจอยู่นะครับ แต่ไม่กล้าถามไปตรงๆนะครับ ส่งคำถามมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมรายการ ZapverHer นะครับออกอากาศทุกวันพุธนะครับ เวลา 3 ทุ่ม 35 ถึง 3 ทุ่ม 45 ครับ วันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมก็
โปรดติดตามตอนต่อไป
แล้วพบกันใหม่นะครับในรายการ
ZapVerHER
ไหนครับ ไหนครับอาปากไหมครับ